อืม แรปริสต้า เออ เฮ้ยพูดได้แต่เพลงไม่มีความหมาย เฮ้ยรามแรปไม่มีความหมาย เฮ้ยโฟดีมีแต่เงินมีแต่ทองฮีมัดปืนยาแต่ไม่มีความหมาย เฮ้ยพูดได้แต่เพลงไม่มีความหมาย เฮ้ยรามแรปไม่มีความหมาย เฮ้ยโฟดีมีแต่เงินมีแต่ทองฮีมัดปืนยาแต่ไม่มีความหมาย นักทำเพลงน่ะไม่นักเลง นักเลงจริงก็ไม่โชว์แรปแต่เรื่องเตะต่อยตีไม่น่ามาแรปน่าไปขึ้นเวทีมวยโก แล้วก็เอาปืนยิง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 แล้วก็เอามีดฟัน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  ถ้าทำจริงๆอยากแจ้งจับจัง และไม่ชอบแรปแต่เรื่องอ้วย เขียนได้แค่ดีโคตรห่วย แรปแต่เรื่องกล้วยไม้มีสมองไงเขาเล่นแต่ยาตบเม็ดสุบสมุนไพรเล่นได้ต้องขอโทษได้ดิ และอย่าพยายามทำตัวซะดิ แล้วบทสปิกยาในเพลง คงไม่มีและสติ นอนกับใครไม่ต้องแรปบอกวะใครๆก็ต้องนอนก็ต้องหลับวะเดี๋ยวก็นอนกับเมียชาวบ้าน เมียเพื่อนบ้าง เมียน้องบ้าง เมียพี่บ้าง อีกหน่อยก็คงมีเมียพ่อบ้างแฮ่ แล้วบรวยเหลือเกินสู้จะมีเงินมากมายและถ้ามีเยอะมากไม่บริจาคคงจะรวยแต่ปากรวยแต่เปลือกรวยบ่ปลอมรวยแค่คิดแต่บ่เป็นอย่างดอกเผลอจะไม่ผิดหรอกคนเลยจริงไม่โชว์หรอกนี่แหละชีวิตเพลงคือแอตติจูดความคิดศิลปะมีแต่ดิษดิตดาเนื้อหามีแค่นั้นไม่มีค่ารู้ปะอย่าให้ต้องสอนนะหัดใช้สมองนะอย่าทำเป็นหลอนนะมานี่ได้สอนปะเฮ้ยพูดได้แต่เพลงไม่มีความหมาย เฮ้ยลามแรปไม่มีความหมาย เฮ้ยโฟดีมีแต่เงินมีแต่ทองฮีมาปืนยาแต่ไม่มีความหมาย เฮ้ยพูดได้แต่เพลงไม่มีความหมาย เฮ้ยลามแรปไม่มีความหมาย เฮ้ยโฟดีมีแต่เงินมีแต่ทองฮีมัดปืนยาแต่ไม่มีความหมาย